อื้อหือใครจะไปคิดว่าทำอาหารไม่เก่งแบบเราจะทำเกี๊ยวซ่าออกมาได้น่ากินขนาดนี้ เคล็ดลับง่ายๆ นี่เลยจ้ะอายิโนะโมะโต๊ะเกี๊ยวซ่าความอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้ มีทั้งเกี๊ยวซ่าหมูแป้งนุ่มและเกี๊ยวซ่าหมูปีกกรอบ จะทำง่ายขนาดไหนเดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะ เริ่มจากอายิโนะโมะโต๊ะเกี๊ยวซ่าหมูแป้งนุ่มมีทั้งหมด 12 ชิ้น อุ่นง่ายๆแค่ 3 นาทีแบบไม่ต้องเติมน้ำแค่นี้ก็ได้เกี๊ยวหมูร้อนๆแป้งบางนุ่มไส้หมูเน้นๆ สะดวกมากจะใส่ไมโครเวฟทอดน้ำต้มนึ่งหรือจะทอดกรอบก็ได้ตามใจชอบ เป็นไงน่ากินปะล่ะไปกันต่อค่ะกับอายิโนะโมะโต๊ะฮาเนสกิเกี๊ยวซ่าหมูปีกกรอบนำเกี๊ยวซ่าออกจากช่องแช่แข็งโดยไม่ต้องละลายตั้งกระทะเทฟลอนใช้ไฟกลางนำเกี๊ยวซ่าวางเรียงบนกระทะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 6 นาที แล้วก็เปิดฝาทอดต่ออีกประมาณ 1 นาที หรือว่ารอจนน้ำแห้งแล้วเห็นขอบแป้งเป็นสีเหลืองนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้จานที่เล็กกว่ากระทะนะคะ ทุกคนมันจะออกมาสวยมาก เป็นไงล่ะทอดง่ายไม่ต้องใช้น้ำและน้ำมันแถมไม่ต้องมีทักษะก็ทำออกมาเหมือนมืออาชีพได้หุยสวยงามน่าอร่อยสุดๆขอบอกเลยค่ะว่าฟินมากแป้งปีกกับกรอบข้างในไส้แน่นๆส่วนเกี๊ยวซ่าหมูแป้งนุ่มก็นุ่มนุ่มเคี้ยวละมุนในปากใจเขาเยอะคือกันเด้อเกี๊ยวซ่าสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆแถมอร่อยทำง่ายแบบนี้ต้องหาซื้อด่วนๆพิกัดที่โลตัสท็อปฟู้ดแลนด์และอื่นๆ ตามรายละเอียดที่แปะไว้ให้เด้อจ้า